ตอนนี้เราจะมากินยำไก่ขาวกันนะครับนี่ เอาลืมกินยา ลืมกินยาก่อน ลืมกินยาก่อนอาหารนะครับ แป๊บนึงกินยาก่อน กินยาก่อนอาหารนะครับ ของหวานก่อนอาหาร ก็จะมียาหมอ เบาหวานนะครับแล้วก็ มะระขี้นก จริงๆเขาให้กินก่อนอาหารสิบนาทีนะแต่วันนี้ลืมนะครับ กินแล้วก็กินเลยแล้วกัน อ่า อันนี้ก็คือข้าวไรเบอรี่นะครับ เมนูที่ เน้นสุขภาพนะครับเมนูเน้นสุขภาพ อืม อืมเผ็ด สะใจ จมูกโล่งเลยครับจมูกโล่งเลย อืม อืมสุดยอด อืม ยำไก่ขาวนะ ถ้ามีผักแพรวหรือผักไผ่เข้าไปใส่นะจำ อืม โล่งคอมาก อืม คล่องคอมากครับ อืมสุดยอดสุดยอดสุดยอด หัวใจหลักของการ ทำต้มยำของทางเหนือ ก็คือน้ำพริกลาบ พวกผักส่วนประกอบอื่นๆนะ แค่ทำให้กลิ่นมันหอมเฉยๆนะครับ รสชาติมันไม่ได้ไม่ได้ทำให้รสชาติมันอร่อยขึ้นหรือลดลงนะครับ ที่อร่อยจะเป็นน้ำพริกลาบนะครับ ซื้อมาไปเป็นแผงเลยนะครับ ซื้อมาไปเป็นแผงเลย อืม อืม อร่อยมาก อืม ถ้าทางข้าวถ้วยเดียวไม่พอแล้วเนี่ย ซื้อมาสองถ้วย กะว่าจะกินสองมื้อ แต่มื้อนี้อร่อย <laughs> ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ซื้อมานะแต่ไม่หุงเองนะครับ ถ้าหุงเองมันกินเยอะ ก็เลยใช้วิธีซื้อที่เซเว่นเอาเป็นถ้วยถ้วยเอา วันนี้คือ ถ้วยหนึ่งก็มื้อหนึ่งนะครับ สองถ้วยก็สองมื้อ อืม แซ่บแซ่บ อืม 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 ถ้วยเดียวเอาไม่อยู่ ต้องเบิ้ลต้องเบิ้ล ต้องเบิ้ลถ้วยที่สองครับ โอ้ยร้อน เผ็ดร้อน ยำไก่ขาวนะยำไก่ขาวนะครับผม คำว่ายำไก่ขาวนี่นะครับ จะมีที่มา สมัยผมเป็นเด็กอะ สมัยผมเป็นเด็กก็คือ ที่บ้านจะยากจนเนาะ เอ่อ หาของกินประเภทเนื้อยากนะฮะแต่พวกเห็ดพวกอะไรเงี้ยก็คือ มันมันจะหาง่ายเพราะว่าไปเอาในป่าพวกเห็ดพวกหน่อไม้พวกอะไรเงี้ย ไก่ที่เลี้ยงไว้มันก็โตไม่ทัน อ่า เลี้ยงไปแกงไปเรื่อยครับ มันก็โตไม่ทัน ก็มีอยู่วันหนึ่ง อ่า พ่อเขาอยากกินยำไก่ยำไก่แบบเนี้ยยำไก่ แล้วไก่มันยังไม่โต แม่เขาไปพอดีแม่เขา ไปได้เห็ดมาจากตอนที่ไป ไปทำไร่มา ลงจากไร่มาแล้วก็ได้เห็ดมา เพราะเวลาเราทำไร่เนี่ยมันก็จะมีเห็ดมีหน่อไม้มีอะไรเราก็เก็บไปเรื่อยถางหญ้าไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยนะฮะหญ้าหญ้าข้าวไร่นะฮะ มันก็อยู่ในกระเป๋า ในถุงเขาเรียกในถุงนะฮะ ถุงสมัยก่อนเนี่ยที่บ้านจะใช้เป็นถุงคล้ายๆถุงย่ามคล้ายถุงย่าม ทุกวันนี้ก็กลายมาเป็นถุงช้างถุงอะไรเงี้ยถุงที่สะพายแล่งนะครับ แล้วก็ แม่ก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวทำต้มยำไก่ขาวให้กินเออ แล้วเรา แล้วเราก็ดีใจเอ้ยวันนี้ได้กินต้มยำไก่แล้วเว้ย พ่อ พ่อเขาก็เอ้ยได้กินต้มยำไก่แล้วเว้ยวันนี้ ครับ แต่เราก็แปลกใจแล้วทำไมมันเงียบกิ๊บเลยว่าไม่ได้ยินเสียงฆ่าไก่ไม่ได้ยินเสียงทำไก่อะไรสักอย่างนะ จน พอทำเสร็จแล้วเขาก็เรียกกินข้าว เรียกกินข้าว ก็ เอ่อในถ้วยก็มีอย่างนี้แหละเออนี่มีอย่างนี้เลยเออ ต้มยำไก่แบบนี้เลย ต้มยำไก่ขาว <laughs> พ่อบอกโอ้ยเนาะว่าหลอกกันว่ะ ก็คือยำเห็ดขอนขาวนะครับ แต่ว่า แม่เขาเรียกยำไก่ขาว <laughs> อืม ครับครับครับ คำว่าไก่ขาวหมายถึงว่า ไก่ปู้ขาวนะครับ หมายถึงว่า ไอ้ไก่ตัวนั้นมันชื่อไอ้ไอ้ขาว อืมไอ้ขาว ไก่ปู้ขาว ก็คือ ไอ้ขาวไอ้ไก่ไอ้ไอ้ขาวอย่างเงี้ย อันนี้ขามันนะอันนี้ขามัน <laughs> อืม อืม อ่า อืม เมื่อกี้น่องมันนะเมื่อกี้นะ อืมอืม อันนี้น่องข้างขวาเมื่อกี้น่องข้างซ้ายนะครับอืม สุดยอด อื้อหือ คล่องคอ หมดข้าวสองถ้วย เกลี้ยงครับ ไก่ขาวสองห่อ หมดเกลี้ยงเลย ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังฮะ บ๊ายบายขอให้มีความสุขทุกคนนะครับ